ต่อไปขอเชิญท่านมังกรศรีเจริญกุลอภิปราย ซึ่งท่านขออนุญาตใช้ PowerPoint ประกอบการอภิปรายด้วย ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ 15 เชิญท่านมังกรครับ
กราบเรียนท่านประธาน สภาที่เคารพครับผมนายมังกรศรีเจริญกูลสมาชิกวุฒิสภา จากกลุ่มผู้ประกอบการ จากอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ ในอดีตผมเป็น ผู้ผลิต สุราน้ำขาวเท่ามาดที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับ เมื่อกว่า 20 ปีที่แล้ว เคยได้รับรางวัลจากท่าน สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ขออนุญาตเอ่ยนามครับได้รับรางวัลโอท็อป รองชนะเลิศลำดับที่ 3 ของภาคเหนือนะฮะแล้วก็ได้ผลิต แต่ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆเรื่องในเรื่องของภาษีในสมัยนั้น ที่ยังไม่มีผู้ที่เข้ามาพัฒนาในด้านของสุรา ผมก็เลยต้องปิดกิจการไป ผมเป็นโรงงานแรกของ จังหวัดน่านครับที่ผลิตสุราโดยเขียนแบบก่อสร้าง เองด้วยโปรแกรม AutoCAD แล้วก็เป็นโรงงานตัวอย่างของจังหวัดน่าน มีหลายโรงงานที่ผลิตสุราพื้นบ้าน มาดูตัวอย่างที่โรงงานผม การดื่มสุราของคนไทย จะปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันอยู่คู่กับประเพณีไทยมาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ประเพณีสงกรานต์ที่ใกล้จะถึง สาเหตุที่พระราชบัญญัติ ควบคุมแอลกอฮอล์เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้น เกิดจาก ประชาชนคนไทย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเสียชีวิต ทุกปี ช่วงหนึ่งก็จะประมาณ300กว่าท่านขึ้นไป ปีใหม่ก็300สงกรานต์ก็300เราพยายามควบคุม7วันอันตรายจนอาจจะเป็น10วันอันตรายแล้วก็ได้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง สุรายี่ห้อหนึ่ง ของประเทศจีน มีอายุร่วม 2,000 ปี ใช้รับแขกบ้านแขกเมือง เมื่อ1ปีคศ1972ครับ เติ้งเจียวผิง ใช้สุรายี่ห้อหนึ่ง ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ ปัจจุบัน ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับทุก คนที่ไปเที่ยวจะต้องซื้อกลับเพื่อเป็นของฝากของที่ระลึก กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งครับของประเทศจีน ทุกท่านคงรู้นะฮะ ถามกลับมาที่เมืองไทยครับ วันนี้มีหรือยังครับยี่ห้อที่คนต่างชาติเนี่ย มาเที่ยวประเทศไทยแล้วต้องซื้อกลับ ซื้อไปเป็นของฝากซื้อไปเป็นของที่ระลึก ซื้อไปในวางใน หิ้งโชว์ที่บ้าน ผมขอขอบคุณคณะทำงานด้านกฎหมายและวิชาการของสำนักงานประธานวุฒิสภานะครับ ช่วยย่อพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมา ผมขออภิปรายและสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ โดยเฉพาะ มาตรา 19 23 24 มาตรา 19 บอกไว้ว่าครับ ถัดไปนะฮะ จะมีคณะกรรมการระดับจังหวัด ซึ่ง ในวงเล็บ 2 ได้เพิ่ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ามา เป็นเรื่องที่ดีครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านมาจากตัวแทนประชาชน ท่านจะเข้าใจบริบทของปัญหาแต่ละจังหวัด วงเล็บ 4 ครับ อันนี้ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับ ผู้แทนสภาเด็กและเยาวชนจังหวัด ก็จะเข้ามาเป็น คณะกรรมการ ของการ จำหน่ายหรือขายดื่มสุราด้วย เห็นด้วยครับทุกวันนี้เยาวชนคืออนาคตของชาติ ใน อนาคต เขาจะต้องมีความคิด มีความอ่าน เหตุใดจึงต้องเอาเขาเข้ามา โอ้ผม ยินดีฮะยินดีเมื่อเห็นร่างฉบับนี้เข้ามาสนับสนุนครับ ถัดไปครับ อีกมาตราหนึ่งครับ มาตรา 23 ครับ สถานที่ราชการ ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลสโมสรการจัดเลี้ยงตามประเพณี ที่ผ่านมา จะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสถานที่ราชการเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ย หลังเลิกงาน ปาร์ตี้เล็กๆแก้เหนื่อยแก้เครียด หรือสโมสรหรือการจัดเลี้ยงตามประเพณี ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คืนสู่เหย้า แทบไม่ได้จัดกันเลยครับในที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ปัจจุบัน ต้องไปจัดตาม โรงแรม หรือสถานที่เอกชนอื่นๆเพื่อ ไม่ให้มีความผิดตามพระราชบัญญัติในอดีต ถัดไปครับ มาตรา 24 ครับ สถานศึกษา อันนี้ระบุชัดเจนนะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ หรือการจัดเลี้ยงตามประเพณี หรือการสอน ด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้รับการรับรองอันนี้แน่นอนครับวิทยาลัยหรือว่ามหาวิทยาลัยตรงนี้เขามีสาขาการโรงแรมอยู่ บุฟเฟ่ต์แอนด์เบฟเวอเรจนะครับตรงนี้เขาสอนอยู่เรื่องไวน์เรื่องการผสมไวน์เสิร์ฟไวน์ ในงานต่างๆที่เตรียมตัวจะให้นักศึกษาเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วมีอาชีพได้ทันทีครับลดการว่างงาน ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ในจังหวัดห่างไกลชนบทแห่งหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ได้อนุญาตให้แม่บ้าน จัดงานประเพณีซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีเพื่อหารายได้ ในชนบทต่างจังหวัดจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ศูนย์รวมของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้าน ประธานแม่บ้าน ประธานอสม. แม้กระทั่งเจ้าอาวาส เวลาประชุมหรือร่วมงานใดๆก็ตามเนี่ย ทั้ง4หน่วย5องค์กร ต้องมาร่วมประชุมกันทุกครั้ง ในปีหนึ่งได้ขออนุญาตจัดงาน ท่านทราบไหมฮะ ผู้อำนวยการโรงเรียนโดนตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง เนื่องจากให้แม่บ้านไปจัดงานประเพณีเพื่อหารายได้เข้าหมู่บ้าน กำไรไม่ถึงหมื่นครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนโดนตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง กินไม่ได้นอนไม่หลับ งดบำเหน็จ ขออนุญาตนะครับงดการขอพระราชทานด้วย ทุกอย่างกระหน่ำเข้ามาหมด ครอบครัว ต้องห่างจากสังคม วันนี้ คณะกรรมการได้วินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว ก็ได้รับบทลงโทษไปตามสมควรนะครับอันนี้ผมก็ขออนุญาตไม่เอ่ยแล้วกันนะครับว่าลงโทษยังไงบ้าง นะฮะ พระราชบัญญัติฉบับนี้จะเป็นการปลดล็อก สถานศึกษา ทุกคนที่จบมหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งจบจากโรงเรียนมัธยมประถม เข้าสู่ back to school กลับไป จัดงานฉลองในโรงเรียนได้ โดยมีคณะกรรมการเป็นผู้กำหนด สิ่งเหล่านี้ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ คณะที่ได้ทำได้แก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมา พี่น้องทุกคนผมเคยเป็นคณะกรรมการจัดงานคืนสู่เหย้า เวลาไปจัดนอกสถานที่ครับค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นมารายได้ที่เราจะเอามา กลับมาบำรุงโรงเรียนมันลดลงครับ ค่าสถานที่ค่าดนตรีค่างานเลี้ยงค่าตั้งเวที ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดเป็นเงาตามตัวครับแต่เมื่อจัดในสถานที่ นะฮะที่จัดไว้ให้โดยการอนุญาตได้รับการอนุญาตสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ขอขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ